เมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้อำนวยการรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์พัฒนะ พร้อมทั้งตัวแทนบุคลากร โรงเรียนสาธิต ได้เข้าร่วมพิธีเปิดงานวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก World Soil Day และดนตรีในสวน เอช เอ็ม Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ ณ บริเวณลานหน้าศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม สวนวังจันทร์
สำหรับดนตรีมังคละนะครับเป็นดนตรีประจำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งนับว่าเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
วันจันทร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
บรมนาถบพิตร
ฝ่ายกิจกรรมโรงเรียนสาธิต
ผู้ทรงคุณอันประเสริฐยิ่ง
ได้จัดกิจกรรมพิธีถวายพระพรเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ
และทรงสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่ประเทศไทยมานับประการอย่างหาที่กษัตริย์ผู้ทรงประพฤติและทรงปฏิบัติมั่นอยู่ใน
โดยมีผู้อำนวยการรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์พัฒนะ เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตร และร่วมชมการขับร้องเพลง พระราชาในนิทาน จากการเปล่งเสียงร้องร่วมกันของนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
กรรมไมโลที่โรงเรียนนั่นเอง
และในเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน
ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะคะเราจะสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยได้เล่นกีฬาและออกกำลังกาย
บริษัทไมโลได้มาจัดกิจกรรมกีฬาคือครูชีวิต
ไหนใครชอบออกกำลังกายบ้างเอ่ย
เพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
โอ้โห
โดยการออกกำลังกายกับไมโล
เกือบทุกคนเลยเอามือได้
ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่สปอร์ตโดม งานนี้นอกจากจะได้ออกกำลังกายกันแล้ว ยังได้ดื่มเครื่องดื่มสุขภาพดีจากไมโลกันด้วยครับ